Failed State หรือรัฐล้มเหลวเป็นคำที่เราได้ยินมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเพราะเริ่มมีชาวไทยรู้สึกว่ารัฐบาลทำงานไม่ค่อยได้ กฎหมายก็เริ่มใช้บังคับแปลกๆ ก็เลยตั้งคำถามว่าประเทศไทยใกล้จะเป็นรัฐล้มเหลวแล้วหรือยัง ต้องบอกว่านิยามของรัฐล้มเหลวนั้นไม่ตายตัว แต่ถ้าจะเอาแบบเข้าใจง่ายๆ คือรัฐที่ไม่สามารถทำงานของรัฐได้ ลองนึกภาพประเทศที่ไม่มีรัฐบาล ไม่มีราชการ ไม่มีตำรวจ ไม่มีกองทัพ ไม่มีศาล ไม่มีโรงพยาบาล ไม่มีโรงเรียน เศรษฐกิจก็พังพินาศ หรือแม้กระทั่งเรื่องพื้นฐานอย่างไม่มีคนมาเก็บขยะทำให้กลิ่นขยะเหม็นคลุ้งไปทั่วทั้งเมือง มันอาจจะดูคล้ายพล็อตหนังวันสิ้นโลก แต่เนี่ยแหละแนวคิดรัฐล้มเหลว ไม่มีส่วนกลางมาดูแล ประชาชนต้องดูแลกันเอง ซึ่งรัฐล้มเหลวในความเป็นจริงไม่ต้องเกิดทุกอย่างตามที่ผมพูดมาก็ได้ คือต้องดูเป็นกรณีกรณีไปว่าประเทศไหนที่รัฐทำงานของรัฐไม่ค่อยจะได้แล้ว ตัวอย่างที่ใกล้ตัวที่สุดคือเมียนมา ประเทศที่มีสงครามกลางเมืองยาวนานที่สุดในโลก คือตั้งแต่ได้รับเอกราชจากอังกฤษมาจนถึงปัจจุบัน สงครามไม่เคยสงบในเมียนมาเลยทำให้รัฐบาลต้องโฟกัสอยู่กับการทำสงคราม ไม่มีเวลามาดูแลประชาชนและทำภารกิจต่างๆของรัฐ ประชาชนก็ต้องดูแลตัวเองกันไป และยิ่งถ้าเป็นพื้นที่ของกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นศัตรูกับรัฐบาลกลาง เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลกลางจะเข้าไปในพื้นที่นั้นไม่ได้ กลุ่มชาติพันธุ์ก็ต้องปกครองตัวเอง เก็บภาษีกันเอง มีกฎเกณฑ์ของตัวเอง มีกองทัพของตัวเอง และดูแลประชาชนกันเอง ซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ก็ต้องใช้เงินทุนจำนวนมากเพื่อทำสงครามกับรัฐบาลกลาง จึงต้องทำธุรกิจที่ได้เงินเร็วแม้ว่าเงินนั้นจะไม่ขาวสะอาด เช่นทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับจีนเทาหรือค้ายาเสพติด อีกหนึ่งประเทศที่เป็นตัวอย่างของรัฐล้มเหลวคือโซมาเลีย ซึ่งพอได้ยินชื่อประเทศนี้เพื่อนๆก็น่าจะนึกถึงโจรสลัดเป็นอย่างแรก คือถ้ารัฐไม่ล้มเหลวกฎหมายใช้บังคับได้ดี คงไม่มีรัฐไหนที่ปล่อยให้พลเรือนของตัวเองมาเป็นโจรสลัดไล่ปล้นเรือชาวบ้าน ส่วนประเทศไทยของเรายังห่างจากภาวะรัฐล้มเหลวอยู่พอสมควร เพราะระบบราชการต่างๆ ยังทำงานได้ดีถึงแม้ว่าบางครั้งรัฐบาลจะอ่อนแอ เรายังมีโรงเรียน โรงพยาบาล ตำรวจ ศาลที่พอทำงานได้ แต่ก็อย่าประมาท ถ้าประเทศชาติไม่เข้าที่เข้าทาง สักวันหนึ่งเราอาจจะเป็นรัฐล้มเหลวด้วยก็ได้ สนใจฟังเรื่องนี้แบบยาวๆ เต็มๆ ฟังได้ที่บ้านแดง ช่องกัปตันคนเนิร์ดครับ